โอเค
ไม่รู้
<coughs> นิเคอิเช้านะครับ
อย่าลืม
เสียงดัง ได้ยินเสียงพัดลมป่ะไม่รู้
หนึ่งสิบนะครับ
อ่า ไม่เป็นไร อ่า หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ
ร้อยบนของทีมได้เป็น
เสียดายจัง ดูดิ พิมพ์ให้ ในคลิปพิมพ์ให้เจ็ดร้อยนะ
บน
เจ็ดเป็นร้อยนะ แต่ไม่นึกว่าเจ็ดมันจะมาบนล่าง <laughs> นึกออกปะ
ห้า
เนี่ย เวลา เวลาพิมพ์ใส่ไปอย่างเงี้ย เวลาพิมพ์ทำคลิปอะ พิมพ์มาไม่ค่อยรู้ว่า เออ ตัวไหนมันจะมาแน่อะไรเงี้ย แต่พิมพ์อะรันตามสุดนะ
ศูนย์
พูดไป อ่า พูดไปประมาณนั้น เออ แต่ว่าเวลาที่ฟันอะมันก็เข้านะ ไม่ใช่ว่ามัน มันไม่เข้า นี้พิมพ์ขอใส่นิเคอิฟันร้อยเนาะ
สี่
เอามาดูจีนเช้าครับ
เจ็ดศูนย์นะ นะครับส่วนตัวหนึ่งมันมี หนึ่งห้าอยู่แล้ว
จีนเช้านะ พิมพ์ให้
หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งห้าเนี่ย ศูนย์เจ็ด
กันแปด
เก้าหนึ่งเก้าเนี่ย
นะครับ
อ่าหนึ่ง
หรือเปล่า ใช่สิ เออ น่าจะใช่แหละ
หนึ่ง
เดี๋ยวไม่ทันกดก่อน เน้นบนนะครับ อืม แล้วก็เป็น
เก้า
เจ็ดสอง
หนึ่ง
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
แปดศูนย์
เก้าสอง
เก้าศูนย์
เก้าสาม เก้าสี่นะครับ
หนึ่งห้า
มีเก้าเก้าด้วย แล้วก็ เจ็ดเจ็ด
สองกับสองอย่าลืม
แปดกันไว้นิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยว รูดไปก็ได้นะ แปดอะ แปดกับเก้ามันมา มันมาตลอดอยู่แล้ว ไม่รู้จะบอกยังไง
อย่าลืมนะครับ
นะครับ อ่ะไปดูร้อย
หนึ่งห้า เน้นหนึ่งห้า
ร้อยเป็น
นะ นี้นะครับ
ร้อยบนนะครับ
นะ
ศูนย์หนึ่งสอง
มีตัดเลขฮานอยปกตินะครับซูมบ้านหน้าต่างเป็น
เนาะ นี่
หนึ่งเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็ เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้านะ
นะครับ
ฮานอยปกติแบบนี้นะ โอเคฮานอยปกติ
โอเค จีนเช้าแค่นี้แหละ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย